ต้นเหตุเกิดรูปนามของจักรวาลเป็นเหตุเกิดรูปนามพิภพต่างๆตลอดดวงดาวอันนับไม่ถ้วน เพราะไม่มีที่สิ้นสุดรูปนามพิภพต่างๆเป็นเหตุให้เกิดรูปนามพืช รูปนามพืชเป็นเหตุให้เกิดรูปนามสัตว์เคลื่อนไหวได้จึงเรียกกันว่าเป็นสิ่งมีชีวิต ความจริงรูปนามจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตมันก็เคลื่อนไหวได้เพราะมีรูปกับนามเป็นเหตุเป็นผลให้เกิดปฏิกิริยาอยู่ในตัว ให้เคลื่อนไหวตลอดกาลและเปลี่ยนแปลง เพราะมองด้วยตาเนื้อไม่เห็นจึงเรียกกันว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เมื่อรูปนามของพืชเปลี่ยนมาเป็นรูปนามของสัตว์เป็นจุดตั้งต้นชีวิตของสัตว์และเป็นเหตุให้เกิดจิตวิญญาณการแสดงเคลื่อนไหวเป็นเหตุให้เกิดกรรม สัตว์ชาติแรกมีแต่สร้างกรรมชั่วสัตว์กินสัตว์และความโกรธโลภหลงตามเหตุปัจจัยภายนอกภายในที่มากระทบ กรรมที่สัตว์แสดงมีตาหูจมูกลิ้นกายห้าอย่างไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสห้าอย่างแล้วก็เข้ามาประทับบรรจุบันทึกถ่ายภาพติดอยู่กับรูปปรมาณูซึ่งเป็นสุขุมรูปแฝงอยู่ในความว่าง เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาได้ที่แฝงอยู่ในความว่างขั้นระหว่างตาหูจมูกลิ้นกายนั้นไว้ได้หมดสิ้น เมื่อสัตว์ชาติแรกเกิดนี้ได้ตายลงมีกรรมชั่วอย่างเดียวเป็นเหตุให้สัตว์ต้องเกิดอีกเพื่อให้สัตว์ต้องใช้หนี้เกิดกรรมชั่วที่ได้ทำไว้ แต่สัตว์เกิดขึ้นมาแล้วหายอมใช้หนี้เกิดกันไม่มันกลับเพิ่มหนี้ให้เป็นเหตุเกิดทวีคูณจนปัจจุบันชาตินี้ ดังนั้นด้วยอำนาจกรรมชั่วที่พวกสัตว์ติดอยู่ในสุขุมรูปห้ากองตลอดเพศผู้เมียเป็นสุขุมรูปที่ติดอยู่ในห้ากองนั้นก็เกิดหมุนรวมกันเข้าเป็นรูปปรมาณูกลม คงรูปอยู่ได้ด้วยการหมุนรอบตัวเองมิหยุดนิ่งเป็นคูหาให้จิตได้อาศัยอยู่ในข้างในเรียกว่ารูปวิญญาณ หรือจะเรียกว่ารูปถอดก็ได้เพราะถอดมาจากนามว่างภาวะขั้นรูปหยาบนั่นเองซึ่งเป็นสุขุมรูปแฝงอยู่ในความว่าง รูปวิญญาณจึงมีชีวิตอยู่คงทนอยู่ยืนนานกว่ารูปหยาบ มีกรรมชั่วคอยรักษาให้หมุนคงรูปอยู่ไม่มีเทพเจ้าองค์ใดฆ่าให้ตายได้นอกจากนิพพานเท่านั้น รูปวิญญาณจึงจะสลาย เรื่องของการแสดงกรรมของสัตว์ที่ประทับติดอยู่ในสุขุมรูปตาหูจมูกลิ้นกายห้ากองนั้น รวมกันเข้าเรียกว่าจิต จึงมีสำนักงานของจิตติดอยู่ในวิญญาณห้ากองรวมเป็นที่ทำงานของจิตกลาง และก็ติดต่อกับตาหูจมูกลิ้นกายภายนอกซึ่งเป็นสื่อติดต่อของจิต ดังนั้น จิตกับวิญญาณจึงไม่เหมือนกัน จิตเป็นตัวรู้นึกคิดส่วนวิญญาณเป็นคูหาให้จิตได้อาศัยอยู่ และเป็นยานพาหนะพาจิตไปเกิดหรือจะไปไหนๆก็ได้เป็นชีวิตจุดจุดจุดหมายเหตุเป็นส่วนที่ไม่สามารถถอดความจากไฟล์เสียงได้ รูปสุขุม รูปที่ถอดมาจากรูปหยาบมีรูปเพศผู้เมียรูปตาหูจมูกลิ้นกายอยู่ในวิญญาณไว้ได้เป็นเหตุเกิดสืบต่อภพชาติต่อไป เมื่อสัตว์ตายชีวิตร่างกายหยาบของภพชาตินั้นๆก็หมดไปตามอายุไขชีวิตร่างกายหยาบของภพภูมิชาตินั้นๆ ส่วนชีวิตแท้รูปปรมาณูวิญญาณ จะไม่ตายสลายตามจะต้องไปเกิดตามภพภูมิต่างๆตามเหตุปัจจัยมันเป็นวัฏฏะหมุนเปลี่ยนเวียนไปโดยชีวิตแท้รูปถอดหรือวิญญาณหมุนรอบตัวเองนี้เองเป็นเหตุให้จิตเกิดดับสืบต่อคอยรับเหตุการณ์ภายนอกภายในที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วจิตก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยที่มากระทบ จะดีหรือชั่วก็สะสมเข้าไว้เป็นทุนเหตุเกิดเหตุดับ หรือปรุงแต่งต่อไป จนกว่ากรรมชั่วเหตุเกิดจะหมดไป ชีวิตรูปถอดหรือวิญญาณก็จะหยุดการหมุน รูปสุขุมรูปวิญญาณซึ่งเกิดมาจากกรรมชั่วสืบต่อมาแต่ชาติแรกเกิดก็จะสลายแยกออกจากกันไปคงรูปอยู่ไม่ได้ มันก็กระจายไปส่วนกิจกรรมดีธรรมะที่ติดอยู่กับวิญญาณมันก็กระจายไปกับรูปปรมาณู คงเหลือแต่ความว่างที่คั่นช่องว่างของรูปปรมาณูทุกๆช่อง ฉะนั้น โดยปราศจากรูปปรมาณู ความว่างนั้นจึงบริสุทธิ์และสว่างรวมเข้ากับความว่างบริสุทธิ์สว่างของจักรวาลเดิมเข้าเป็นหนึ่งเรียกว่านิพพาน เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สร้างชีวิตพระพุทธศาสนาให้ก่อเกิดเป็นชีวิตอย่างบริบูรณ์ดังพระประสงค์แล้ว พระพุทธองค์จึงได้ละวิภวตัณหานั้นเสด็จสู่อนุปาทิเสสนิพพาน คือเป็นผู้หมดสิ้นทุกตัณหาเป็นผู้ดับรอบโดยลักษณะการแห่งอนุปาทิเสสนิพพานของพระพุทธองค์ก็คือลำดับแรกก็ทรงเจริญฌานดิ่งสนิทเข้าไปจนถึงสัญญาเวทยิตนิโรธ หมายความว่าเข้าไปดับลึกสุดอยู่เหนืออรูปฌาน ในวาระแรกนั้นพระองค์ยังไม่ได้ดับขันธ์ต่างๆให้สิ้นสนิทเป็นเด็ดขาดแต่อย่างใด ยังเพียงเข้าไปเพื่อทรงกระบวนการแห่งการสู่นิพพานหรือนิโรธ เป็นครั้งสุดท้ายแห่งชีวิตพูดง่ายๆก็คือสู่สิ่งที่พระองค์ได้สร้างได้ภาคเพียรก่อเป็นทางเป็นแบบอย่างไว้เป็นครั้งสุดท้ายเสียหน่อยซึ่งเรียกได้ว่าสิ่งอันเกิดมาจากที่พระองค์ได้ยอมอยู่กับธุลีทุกข์อันเป็นธุลีทุกข์ที่มนุษย์ธรรมดาผู้มีจิตหยาบเกินกว่าจะสัมผัสมันว่าเป็นทุกข์ และกระบวนการกระทำจิตตนให้ถึงซึ่งสัญญาเวทยิตนิโรธนี้นั้นเป็นกระบวนการที่พระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าพระผู้เป็นยอดแห่งศาสดาในโลกเท่านั้นที่ทรงค้นพบ ทรงนำมาตีแผ่เผยแจ้งออกสู่สัตว์โลกให้พึงปฏิบัติตาม เมื่อทรงสิ่งซึ่งสุดท้ายนี้แล้ว จึงได้ถอยกลับมาสู่ภาวะต้นคือปฐมฌาน แล้วจึงได้ตัดสินพระทัยสุดท้ายเสด็จดับขันธ์ต่างๆไปทีละขันธ์วิญญาณขันธ์ในชีวิตและร่างกายนั้นได้ดับไปเสียตั้งแต่ก่อนจะเข้าสู่ปฐมฌานนานแล้ว เพราะต้องดับสังขารขันธ์และสังขารธรรมชั้นแรกเสียก่อน วิญญาณขันธ์จึงได้ดับ ดังนั้นจึงไม่มีเชื้อใดเหลืออยู่แห่งวิญญาณขันธ์ที่หยาบนั้น พระองค์เริ่มดับสังขารขันธ์หรือสังขารธรรมชั้นในอันจะส่งผลให้ก่อเกิดวิภวตัณหาได้แล้วชั้นหนึ่งเสียก่อนจึงได้เลื่อนขึ้นสู่ทุติยฌานและจึงดับสัญญาขันธ์เลื่อนขึ้นสู่ตติยฌานเมื่อพระองค์ดับสังขารขันธ์หรือสังขารธรรมชั้นในสุดอีกที ก็เป็นอันเลื่อนขึ้นสู่จตุตถฌาน คงมีแต่เวทนาขันธ์สุดท้ายแห่งชีวิตนั่นคือลักษณะการแห่งชั้นสุดท้ายของการจะดับสิ้นไม่เหลือ เมื่อพระองค์ดับสังขารขันธ์หรือสังขารธรรมใหญ่สุดท้ายที่มีอยู่ทั้งสิ้นแล้ว ก็มาดับเวทนาขันธ์อันเป็นจิตขันธ์หรือนามขันธ์ที่มีจิตส่วนในคือภวังคจิตเสียก่อน แล้วจึงได้ออกจากจตุตถฌานพร้อมกับมาดับจิตขันธ์หรือนามขันธ์สุดท้ายจริงๆของพระองค์เสียลงเพียงนั้น นี่พระองค์เข้าสู่นิพพานอยู่ตรงนี้นั่นคือพระองค์ดับเวทนาขันธ์ในภาวะจิตตื่นหรือวิถีจิตอันเป็นปกติของมนุษย์ครบพร้อมทั้งสติและสัมปชัญญะ ไม่ได้ถูกภาวะอื่นใดครอบงำเป็นภาวะจงใจ ไม่ถูกภาวะใดครอบคลุมอำพรางให้หลงไหลใดๆทั้งสิ้นเป็นภาวะแห่งตนเองอย่างบริบูรณ์ เมื่อเวทนาขันธ์สุดท้ายแท้ๆจริงๆได้ถูกทำลายลงอย่างสนิทจึงเป็นผู้บริสุทธิ์หมดสิ้นแล้วซึ่งสังขารธรรม และหมดเชื้อจิตขันธ์หรือนามขันธ์ทั้งปวงใดๆในพระองค์ท่าน ไม่มีเหลือคงทิ้งแต่รูปขันธ์อันจะมีชีวิตนั้นไม่ได้แน่ เพราะรูปไม่ใช่ชีวิตหากสิ้นนามสิ้นแล้วก็คือแท่งก็คือก้อนวัตถุหนึ่งนั้นเท่านั้นเอง นั่นแหละคือลำดับฌานที่พระอนุรุทธเถระเจ้าได้นำฌานจิตเข้าไปดู เป็นวิธีการดับโดยแท้ดับโดยตรงโดยพระองค์เป็นผู้ดับเองเสียด้วย คำสอนของพุทธะทั้งหมดในวัฏฏะนี้ ก็คือการเพาะให้พุทธจิตนั้นผลิออกมาให้เราปรากฏเห็นเท่านั้นเอง เพียงแต่เราทำให้มันว่างจากความคิดปรุงแต่งต่างๆซึ่งล้วนแต่นำไปสู่การเกิดและการดับอยู่ตลอดเวลา และนำไปสู่ความทุกข์เดือดร้อนใจของสัตว์โลกและโลกอื่นไปจริงๆเท่านั้น เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีวิธีปฏิบัติเพื่อการตรัสรู้และหาทางออกทั้งหลายทั้งสิ้นเลย คำสอนของพุทธะทั้งหมดมีวัตถุประสงค์ข้อนี้เพียงข้อเดียวคือพาพวกเราข้ามขึ้นให้พ้นเสียจากภูมิแห่งความคิด บัดนี้ถ้ารีดความคิด หรือหยุดความคิดของเราได้สำเร็จแล้วประโยชน์อะไรด้วยธรรมทั้งหลายที่พุทธะได้สอนไว้มันหมายถึงสามารถปฏิบัติจนหยุดคิดของความคิดปรุงแต่งต่างๆเสียได้ ไม่มีอะไรสามารถปรุงให้จิตคิดไปตามอำนาจกิเลสตัณหาได้อีกต่อไป เป็นจิตที่ว่างจากสิ่งปรุงแต่งและความคิดทั้งปวงนั่นแหละเป็นตัวธรรมหรือพุทธะ หรือธรรมชาติเดิมแท้อยู่ในความเป็นเช่นนั้น เพราะเรานั้นถ้าเราสามารถทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วคำพูดของมนุษย์ไม่สามารถหว่านล้อมหรือเปิดเผยมันได้ ความตรัสรู้คือความไม่มีอะไรให้ระลึกถึง พูดถึงได้ก็ไม่พูดแล้วไม่พูดว่าเขารู้อะไรเพราะสิ่งนี้มันอยู่เหนือคำพูด
ราวมากมายที่เพียงค้นหา ที่เห็นเป็นโชคชะตา ลิขิตชีวิต ผู้คน อาจเคย น้อยใจและยังสับสน กับปัญหามากมายวกวน มาเกิดกับฉัน ได้ยังไง สิ่งที่เจอที่เห็นอยู่อยากรู้ไหมว่าทำไม ว่าเพราะอะไร ต้นเหตุของใครที่ไหนกันสิ่งที่เธอนั้นต้องเจอสิ่งที่เธอต้องทุกข์ต้องทนดูไร้เหตุผล ได้แต่โทษฟ้าโทษดาวแต่ในความจริง ที่เป็น ทุกอย่างได้มาเพราะเธอจะร้ายจะดี มันอยู่ที่ตัวเธอนั่นเองอยากให้ลองดู เรื่องกรรม คือการกระทำของเธอไม่คิดในใจ อาจคอยส่งผล ร้ายๆอาจลึกลับ แต่มั่นคง กับการส่งผลของกรรมคือทำอะไร ทำดีหรือร้ายผลนั้นคือกรรม